สวัสดีค่ะ ข้อดีของการปลูกหอมเลยค่ะ 1 ปีจะกินดอกได้ครั้งเดียว นี่ค่ะ ดอกหอมบัวเลย 1 ปีมีครั้งเดียว เขาจะออกดอกปีละครั้งนะคะ หอมบัวเลย ก็จะออกช่วงหน้าหนาวค่ะ แต่นี่เดือนมีนาแล้ว เราก็ยังได้กินดอกหอมอยู่นะคะ นี่ ดอกหอมบัวเลย สายพันธุ์โบราณ นี่ค่ะ เอาไปจิ้มกับน้ำพริก หรือจะไปลวกกินกับปลาก็สุดแล้วแต่เนาะ ชอบใครชอบมันเนาะ นี่จ้ะ ดอกหอมเลย หรือจะไปผัดกินก็ได้จ้า นี่จ้ะ หอมบัวเลย ปลูกง่ายโตไว ได้กินดอกด้วยนะคะ ใครสนใจอยากได้ไปปลูก ก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้นะคะ 081 794 2819 จ้า นี่ เราปลูกต้นเดียว เขาก็จะขึ้นมาเป็นนู่น ห้าหกต้น เจ็ดแปดต้นนู่นนะคะ นี่ สุดยอดมากค่ะ สนใจก็ทักมานะคะ